ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ดอ่า ไข่พะโล้เนาะค่ะเนาะไข่พะโล้ ให้เพิ่นกินเย็นนี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีอ่า ว่าสิผัดกะเพราไก่เนาะค่ะพี่น้องง่ายๆเนาะ กะเพรามื้อนี้เนาะค่ะไปค่ะพี่น้องไปเฮ็ดนำกันค่ะไปม่วนนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง เร่งรีบเร่งรีบค่ะมื้อนี้ แม่ครัวบ้านนอกสิบ่เคี่ยวน้ำตาลสิบ่อีหยังทั้งสิ้นนะคะ พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะ เปิดแก๊สนะคะพี่น้อง ค่ะแม่ครัวบ้านนอกสิใส่อบเชยลงไปเลยนะคะพี่น้อง ใส่ผงพะโล้ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะพี่น้องอันนี้ ว่าบ้านนอกก็จะใส่ข่าลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ซอสปรุงรสเนาะค่ะพี่น้อง งานนี้บ่มีน้ำปลาด้วยค่ะ มาค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยป่นนะคะ ยุบเอาเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีเกลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนั่นเองนะคะพี่น้อง เราก็จะคนนะคะ ค่ะพี่น้อง คั่วมะนาวใส่ผักชีไปเป็นต้นเลยนะคะพี่น้อง นะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกบ่บ่บ่เคี่ยวน้ำตาลปี๊บเด้อค่ะ เพราะ แม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดเร่งด่วนเพราะว่าสิไปธุระเนาะค่ะพี่น้อง จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้ เฮ็ดง่ายๆได้อค่ะแบบนี้เฮ็ดแบบ เฮ็ดเฮ็ดคือกันนะคะพี่น้อง แม่ครัวเอาหมูสามชั้นกับขาหมูเนาะค่ะ ใส่ได้พี่น้อง นะคะ ครัวบ้านนอกก็สิเติมน้ำเด้อค่ะพี่น้องบาดนี้ เติมน้ำธรรมดาเฮาเนี่ยนะคะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแต่ให้มันเดือดแล้วนะ บาดนี้แม่ครัวบ้านนอกก็สิใส่ไข่ลงไปเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิ บัดนี้แม่ครัวบ้านนอกสิมีแต่เต้าหู้เนาะค่ะเต้าหู้แผ่นเนาะเดี๋ยวเอาไปทอดซะก่อนค่ะพี่น้อง ไข่แม่ครัวบ้านนอกเอาไปเอาไปเกลี่ยๆซีอิ๊วดำเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปเอาใส่ในหม้อ เอาใส่ไข่ใส่ในหม้อนี่แล้วก็ เช็ดซีอิ๊วดำใส่ก็เอาไปกลิ้งคลุกคลุกนะคะมันก็จะเป็นสีนี่นะคะพี่น้อง บ่ให้มันขาวเกินไปนะคะ เนาะ นะคะ ปิดฝาไว้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะแม่ครัวบ้านนอกใส่เต้าหู้ไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง อู้มันรดหม้อแล้วค่ะพี่น้องหม้อบางใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ใส่บาตรน้ำเลยค่ะพี่น้อง ใส่บาตรน้ำ เนาะค่ะ ใส่บาตรด้วยนะคะ ซิมนะคะพี่น้องแซ่บ บ่ต้องเพิ่มอีหยังอีกเลยนะคะกาเอาใส่ ค่ะพี่น้อง มันเดือดนะคะพี่น้องเนาะค่ะแม่ครัวบ้านนอกสิซับไก่เนาะค่ะพี่น้อง สิ กะเพรา กะเพราไก่ซับเนาะค่ะ เคี่ยงกับเคี่ยงหน่อยๆใช่ไหม ผัดกะเพราไก่ใส่บักถั่วค่ะพี่น้อง ใส่ถั่วฟักยาวเนาะค่ะ หอมหนึ่ง กินแค่นี้ละมันนี้ ค่ะ ค่ะผัดกะเพราไก่เนาะค่ะพี่น้อง ผัดพริกเหลืองค่ะ วันนี้แม่ครัวบ้านนอกเฮ็ดกับข้าวสองอย่างเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่าหมู่บ้านนี่ กินต้มข่าไก่ต้มข่าไก่ก็ยังอยู่ประมาณถ้วยกว่าๆเนาะค่ะยังหลายเติบเนาะ นะคะพี่น้อง สิมีไข่พะโล้พอแล้วล่ะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่นี่ไปเลยค่ะพี่น้องไก่ พริกเหลืองก็แซ่บไปแล้วนะคะพี่น้อง ใส่ ซอสปลาเขียวนะคะพี่น้อง อืม ใส่น้ำปลาจักหน่อย ตามจัก หน่อยนะคะพี่น้อง ถั่วนะคะพี่น้อง ใส่ถั่วฟักยาวลงไปเลยค่ะ ยัดน้ำจักหน่อยค่ะพี่น้อง แต่มันก็มีอยู่หรอกค่ะแต่ว่าหน่อย เสียม อืมแซ่บค่ะพี่น้อง ใส่กะเพราไปเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ไข่พะโล้ นะคะ เปื่อยย่างคักนะคะพี่น้อง ค่ะ ใช่พี่น้อง แซ่บเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกขอซิมเบิ่งจักหน่อยนะคะพี่น้อง รส จัดจ้านดีค่ะพี่น้อง เนาะแซ่บค่ะ เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวเบิ่งไปขึ้นโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะตักขึ้นโต๊ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะพี่น้องขึ้นโต๊ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะสิมีผัด กะเพราไก่ใส่ถั่วเนาะค่ะไข่พะโล้แล้วก็สิมีปลาสลิด ทอดเนาะค่ะปลาสลิดเก่าเนาะค่ะแล้วก็แกงกับต้มข่าไก่กับเก่าเนาะค่ะ แล้วก็สิมีพริกน้ำส้มเนาะค่ะกินกับอันนี้เนาะค่ะแม่ครัวบ้านแม่ครัวบ้านนอก เพิ่นกินเพิ่นกินคู่กันค่ะต้องมีพริกน้ำส้มเนาะค่ะ ค่ะ ปิดคลิปนะคะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามเขามารับชมค่ะให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สุขสบายสุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ